สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองต้มหมูย่างนะครับ ก็เป็นหมูย่างที่เขาแพ็คขายนะฮะ ผมไม่อยากปิ้ง เพราะไม่มีที่ปิ้ง เลยเอามาต้มดูนะครับ ดูซิว่ามันจะกินได้ไหม อันนี้เขาแพ็คมาแบบนี้นะครับ อันนี้แกะแล้ว ต้มกินดู ย่างมันไหม้อ่ะ ก็เลยไม่ชอบกิน ก็เลยจะกินแบบต้มดูบ้าง ก็น่าจะกินได้อยู่นะ แต่ไม่รู้อร่อยหรอ รอดูแป๊บหนึ่ง โอเค ผ่านไปประมาณ 2 นาทีนะครับ ว้าว <laughs> ลองดู เอ้ย มันก็สุกอยู่เว้ย มื้อนี้นะครับ ก็กินกับข้าวสวย ต้มหมูย่างครับ <laughs> ด้วยความขี้เกียจไปปิ้ง ก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ โอเค ซอยกันเลย เอ้ย อร่อยดีเหมือนกันเว้ย <laughs> นี่หมดเลย เมื่อกี้ต้มไปสามไม้ โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ ต้มใหม่ดีกว่า เออ เหมาะสำหรับคนที่กิน ไม่กินอะไรไหม้นะฮะ มันก็สามารถทำเป็นลีนได้ เออ เข้าท่า เข้าท่า ลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยวต้มอีก อ๋อ เยี่ยมไปเลย อ้าว ต้มสักสี่ไม้อ่ะ ไว้กินกลางวันอ่ะ วันนี้กินหมูย่างทั้งวันอ่ะ โอเค อร่อยครับ ใช้ได้ ใช้ได้ ลองทำกันดูนะครับ บ๊ายบาย